ารเหนือมาจ้า มาจ้า มาจ้าพันนะ ปุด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 พุ่นพุ่น อืม นั่น พี่พี่เพื่อนเพื่อนนี่ห่อที่สามโอ้โหอ่ะทำต่อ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 พี่สีต่อต่อพันนะ พี่สีต่อโอ้ต่อได้ยังไงต่อได้ยังไง ไม่ต่อไม่ได้ไม่ต่อไม่ได้หยุดมือไม่ได้เลยพี่พี่เพื่อนเพื่อนมามาห่อหมกหน่อไม้ด้วยกัน วิธีปรุงทุกอย่างนะคะพี่สีทำให้เห็นแล้วนะคะพี่พี่เพื่อนๆว่าปรุงแบบไหนเตรียมแบบไหนนะคะหน่อไม้ที่พี่สีมาใช้เป็นหน่อไม้สดนะคะเป็นหน่อรวกนะคะแล้วก็เอามาต้ม แล้วก็มายีนะคะ ยี ยีแล้วก็ต้มนี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็มาทำห่อหมกแบบนี้นะคะ นี่คนทางเหนือนะคะไม่เน้นโขลกพริกใส่นะคะแต่เน้นทานพริกแอมไปนะคะนี่ใครอยากทานกี่เม็ด โอ้โห โอ้โห เอาพริกเขียวด้วยพริกเขียวด้วย โอ้โห พี่พี่เพื่อนเพื่อนๆนี่ ใส่ลงไปใส่ลงไปใส่หมูด้วยนะคะพี่เพื่อนเพื่อนใส่ใจด้วย ที่แน่ๆนะคะกับข้าวเหนือนะคะใครที่ชอบทำกับข้าวเหนือต้องใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างเลยนะคะโอ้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 ห่อเป็นไหมห่อเป็นไหมพาดพนานัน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 พูดพูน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  อืมพูนพูน พูนพนะ โอ้โห นี่ค่ะพี่เพื่อนเพื่อน นี่ก็วางแค่ตรงนี้แบบนี้แค่นั้นนี่ค่ะพี่เพื่อนเพื่อนนี่เห็นไหมสวยไหมสวยไหม ปัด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  น้องลาล่าน้องลาล่าคุณก็แช่มามามาทำหมกหน่อไม้ทางเหนือกับพี่สี นี่นี่ก็ตัดนะคะ ก่อนที่จะเอาใบตองมาทำนะคะต้องบอกให้พี่ๆเพื่อนๆเลยว่าใบตองที่เอามาห่อสวยที่สุดแล้วก็ เอ่อเป็นใบตองของกล้วยน้ำว้านะคะจะทำห่อหมกออกมาได้สวยนะคะนี่พี่ๆเพื่อนๆน้ำก็เริ่มเดือดแล้วเอาต่อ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 พี่สีต่อ โอ้โหนี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ ใบตองก็ตากแดดไว้สักประมาณหนึ่งชั่วโมงพลิกไปพลิกมานี่ค่ะพี่ๆเพื่อน น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะน้ำเดือดโพะโพะเพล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 ะพละพละแล้วนี่ อุ้ย เอามาพลิกมาพลิกมาพลิกมา ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณน้องยงขอบคุณป้าควรนะคะใครมีธุระอะไรไปทำนะคะไม่ต้องเฝ้านะคะไม่ต้องเฝ้านะคะถ้าใครอยากทำอ่ะเป็นอยากดูว่ามันเวลาสุกแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงก็เฝ้ากันต่อไปนะคะเพราะว่าอาหารเหนือต้องทำให้สำเร็จนะคะถ้าทำไม่สำเร็จออกมาหน้าตาก็จะไม่สมบูรณ์แบบนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ โอ้โห ย่าน้องคุณบอกว่าแหมพี่สีหมกเม็ดนะพี่สีพี่สีบังอาจนะทำห่อหมกหน่อไม้เป็นนะ ขนาดย่านะย่ายังไม่กล้าทำเลยนะเพราะว่าอ่านานๆย่าจะกินฮอตฮอตฮอตนี่พี่ๆเพื่อนๆนี่เห็นไหม อันนี้ใบตองใหญ่นะคะ นี่ นี่ โอ้โหใบตองทำแถบเราก็เอาตรงนี้นะคะพี่ๆเพื่อนอุ้ยอันนี้ช่วงสั้นไปนะคะนี่ช่วงยาวเราก็มีนะคะ นี่พี่ๆเพื่อนๆแค่แบบนี้ก็ใช้ได้แล้ว เห็นไหมอาหารเหนือแบบง่ายๆง่ายๆนี่ค่ะ น้องยงบอกว่าหนุ่มอ่าวไทยหนุ่มอ่าวไทยอ่าหนุ่มอ่าวไทยบอกว่าใบตองทางเหนือเขียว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 กว่าทางระยองใช่ไหมอ้าวทางระยองว่าไงทางระยอง นี่นี่ทำแบบนี้นะคะพี่ๆเพื่อนๆ ห่อออกมาก็จะได้น่ากินนะคะนี่ นี่ค่ะโอ้ ปรากฏว่าเต็มซึ้งแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆ เต็มซึ้งนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นห่อต่อไปนะคะอันนี้เราก็จะห่อต่อไปนะคะ อ่าพี่สีก็จะเก็บตรงนี้ไว้ก่อนเราจะนึ่งก่อนนะคะเราจะนึ่งก่อน นี่ค่ะ ใครที่ ห่อหน่อไม้ทำหมกไม่เป็นนะคะมาดูบ้านพี่สีนะคะวิธีห่อง่ายๆคนทางเหนือเขาห่อกันยังไงมาชมกันได้นะคะพี่ๆเพื่อน มาชมวิธีการห่อห่อหมกทำแบบไหนถึงได้มาออกแบบนี้นะคะง่ายๆนะคะนี่คือหมกหน่อไม้นะคะเดี๋ยว